สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก็เป็นข่าวที่ฮือฮานะครับ การแข่งขัน ฟุตบอลถ้วยอีลิทนะครับ ก็ ทีมจากบ้านเราก็คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเดินทางไปเยือนยาโฮดารุตาซิมนะครับ ก็เสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ แต่ว่าในเกมเนี่ย รู้สึกจะมีข่าวฮือฮานะครับ เกี่ยวกับอาริฟไอมานกับทาง พี่อุ้มเรานะครับ ก็ถือว่าเป็นสีสันนะครับในช่วงการแข่งขัน ก็ไม่อยากจะกล่าวถึงมากครับ ทางบุรีรัมย์เองต่อไปก็คงจะต้อง เน้นเน้นทุกแมตช์แหละครับ แล้วก็ทางบุรีรัมย์เองก็ยังมีโปรแกรมการแข่งขันไทยลีกอีก ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรครับในเดือนธันวาคม ในช่วงที่เราแข่ง เอ เอฟ เอฟ นี่แหละครับ ก็เป็น เส้นทางนะครับของทีมยักษ์ใหญ่ของ ชาติเรานะครับ ที่จะ สร้างชื่อเสียงนะครับ เป็นทีมเดียวครับใน เอ เอ แอล Elite ครั้งนี้นะครับ จากไทยนะครับที่ เข้าไปแข่งขันในฟุตบอลถ้วยครั้งนี้นะครับ จากการ ติดตามนะครับ วันนี้เป็นวันที่สามแล้วนะครับ การซ้อมของทีมชาติไทย จะเริ่มขึ้นตอนเย็น ก็วันพรุ่งนี้นะครับ วันที่ห้าเนี่ยก็จะมีนักเตะ นะครับจากทาง ทีมในไทยลีกของเรานะครับ เข้ามาสมทบอีก พอสมควรครับ คือมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ปริมาณนักเตะไทย ตอนนี้ก็ยังขาดของท่าเรือนะครับ แล้วก็แบงคอกยูไนเต็ดก็จะตามมานี่แหละครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็ในช่วงวันที่สิบ นะครับ วันที่สิบก็จะมีนักเตะจากทางเจลีกนะครับ ก็คือสุภโชคสารชาติ แล้วก็จะบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญา เข้ามาสมทบจนเต็มทีมนะครับ ฟูลทีมแน่นอนครับ สิบ สิบเอ็ด เพื่อจะเตรียมการเปิดบ้านนะครับ ราชมังคลากีฬาสถานต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติมาเลเซีย การพบกับ นะครับทางติมอร์เลสเตในแมตช์แรกที่เราจะพบกับ ทีมนะครับ ติมอร์เนี่ยในวันที่แปด ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับ ก็ไปแข่งขันกันที่เวียดนามนะครับ เป็นสนามกลาง ก็อย่างที่พูดนะครับว่าตอนนี้ทีมเรายังไม่เต็มทีม จะไปประมาทติมอร์คงไม่ได้ เพราะว่าติมอร์เนี่ยเขาพัฒนา ขึ้นมาพอสมควรครับ คือตอนนี้เขารู้สึกเขาจะมุ่งมั่นนะ คล้ายๆสปป.ลาวเลยติมอร์เนี่ย เขายกระดับทีมเขาขึ้นมาเหนือบรูไนอย่างชัดเจน จะเห็นได้นะครับจากระดับฟุตบอลเยาวชนของเขาเนี่ยสู้โอ้โหขาดใจครับ โดนยิงเท่าไหร่ก็ยังสู้ขาดใจอยู่ นี่แหละครับเป็นคุณสมบัติของทีมที่จะ เดินหน้าไปสู่อนาคต ถ้าเกิดติมอร์เขาวางโครงสร้างทีมเขาดีๆนะแล้วหาโค้ชแล้วมีการพัฒนาเยาวชนดีๆเนี่ย ผมคิดว่าอนาคตอีกไม่ไกลครับติมอร์ก็จะขึ้นมาอยู่ในระดับที่ ใช้ได้เลยครับในย่านอาเซียนของเรา ก็รอดูพัฒนาการของเพื่อนบ้านเราด้วยครับแล้ววันที่แปดที่ถึงนี้เนี่ย เราจำเป็นจะต้องเอาชัยชนะเหนือติมอร์ให้อย่างเด็ดขาด เพราะว่าถ้าเกิดเราไปพลาดท่าเสมอหรือแพ้ติมอร์ขึ้นมาเนี่ย ranking อันดับโลกเราจะร่วงครับเพราะว่าเขาอยู่อันดับโลกต่ำกว่าเราถึงแม้ว่าคะแนน ranking ฟีฟ่านะ ในรายการ เอ เอฟ เอฟ มันจะไม่เยอะ แต่ถ้าเราแพ้เนี่ยมันเยอะแน่ครับ เพราะว่าเราแข่งขันในรายการนี้แม้กระทั่งอินโดนีเซียกับทางเวียดนามก็ต่ำกว่าเราครับ ranking ต่ำกว่าเราเยอะเลย อินโดนีเซียนี่มีคะแนนน้อยกว่าเราเป็นร้อยคะแนนนะครับ ร้อยกว่าคะแนนนะที่เขา มีคะแนน ranking ฟีฟ่าน้อยกว่าเราอะนะครับดังนั้นนะเราเราเราไปแพ้เราจะเสียคะแนนเสียแต้มเยอะครับมากกว่าสองแต้มแน่นอน มันจะส่งผลถึง ranking ฟีฟ่าของเรา ดังนั้นครับการแข่งขัน เอ เอฟ เอฟ ครั้งนี้เนี่ย จะว่าเป็นการแข่งขันที่จะมาทำเล่นไม่ได้เลย นอกจากนะครับเราจะรักษาแชมป์ของเราแล้วนะครับ เรายังจะต้องคว้าถ้วยนี้เพื่อเป็นเกียรติแก่สมาคมฟุตบอลประเทศไทยและช้างศึกของเราด้วยนะครับ เพื่อที่จะ ดำรงสถานะ ranking ฟีฟ่าเราด้วย เพราะว่าถ้าเกิดเราพลาดไปแล้วเนี่ย เราจะร่วงครับเพราะว่า คะแนนของเรามันจะติดลบเยอะนะครับเพราะว่าทุกทีมเอาเป็นทุกทีมแล้วกันครับ ที่อยู่ในอาเซียนเนี่ย ranking ฟีฟ่าต่ำกว่าเราทั้งสิ้นเป็นไม่เป็นผลดีครับถ้าเราจะแพ้ การแข่งขันครั้งนี้ครับเพื่อนๆเข้าใจถูกแล้วครับมันเป็นการแข่งขันเพื่อจะ ประกอบร่างนะครับในการที่จะเอาแกนหลักของเราผสมกับทีมยังบัตรเลือดใหม่ เพื่อเตรียมตัวนะครับแข่งขันใน เอเชียนคัพรอบคัดเลือกในต้นปีหน้าคือเดือนมีนาคมปีหน้าครับ เดี๋ยวก็จะถึงแล้วครับเหลือเวลาอีกแค่สามเดือนเนี่ย การฟุตบอลรอบคัดเลือกของเอเชียนคัพก็จะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ ก็จะมีการจับฉลากเราอยู่โถที่หนึ่งนะครับจะจับฉลากกันในวันที่เก้า กระแสความเคลื่อนไหวต่างๆเกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น ทีมชาติที่เป็นคู่แข่งของเราเลยนะในรายการนี้เท่าที่สื่อมวลชน หรือว่าแฟนบอลเนี่ยมาจัดอันดับกันนะนะครับตามฟอร์มนะตามฟอร์มตามสถิติต่างๆเนี่ย ก็จะมีเวียดนามอินโดนีเซียมาเลเซียครับที่จับตามองกัน แต่ส่วนตัวผมนะ ผมรู้สึกว่าผมมองที่ทีมที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามเช่นฟิลิปปินส์นะ ผมมองฟิลิปปินส์เป็นทีมที่เราจะมองข้ามไม่ได้เลย ที่อยู่สายเดียวกันกับเวียดนามกับอินโดนี่แหละ และโดยเฉพาะอินโดตอนนี้เข้ามาไม่เต็มครับ นักเตะของเขาเนี่ยยังมาไม่ครบ และไม่รู้จะมาได้หรือเปล่าด้วยนะต้องวงเล็บแบบนี้ด้วย นักเตะที่ว่าคือนักเตะที่เป็นความหวังของอินโดคือ ตัวลูกเสี้ยวเขานั่นแหละครับ ที่แข่งอยู่ในลีกเนเธอร์แลนด์นั่นแหละ เพราะว่าฝรั่งเองเนี่ยเนเธอร์แลนด์เขาไม่เข้าใจหรอกครับทัวร์นาเมนต์ เอ เอฟ เอฟ ซึ่งมันอยู่นอก FIFA Day แล้วเขาไม่รู้ด้วยการแข่งขัน รายการนี้สำคัญอย่างไร การที่จะปล่อยหรือไม่ปล่อยเนี่ยเขาเป็นสิทธิ์ของสโมสรนะครับ เพราะว่ามันอยู่นอก ตาราง FIFA Day เพราะฉะนั้นเนี่ย ทางเนเธอร์แลนด์เขาจึงปฏิเสธสมาคมฟุตบอลของอินโดนีเซียมาครับว่าจะไม่ปล่อย แต่ก็ได้รับการ ร้องขอนะครับจากทางสมาคมจากท่านนายก ของอินโดเนี่ยนายกสมาคมนะครับ ขอให้ปล่อยมาแต่ก็ได้เป็นบางตัวครับ ได้เป็นบางตัวด้วยการขอร้องแต่ผมเชื่ออย่างนี้นะ ผมขอพูดไว้เลยว่า ไม่มีทางครับ ที่อินโดจะปล่อยให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นไปเรื่อยถึงแม้สื่อมวลชนจะมายกย่องทีมชาติไทยเป็นเต็งหนึ่งนะ ถึงแม้จะบอกขนาดไหนก็ช่างว่าโฟกัสบอลโลกแล้วรายการนี้เป็นรายการที่จะเอาเยาวชนมาเตะเฉยถึงจะพูดขนาดไหนก็ช่างเถอะ แต่ครั้งนี้เวียดนามไม่ทำเล่นด้วยครับ เวียดนามเอาจริงครับ แล้วเวียดนามเนี่ยสะสมความแค้นนะ <laughs> สะสมความแค้น คือฟุตบอลอินโดนีเซียเนี่ยสองพันยี่สิบสี่เนี่ยเขามาถล่มเวียดนามจนฟุตบอลเวียดนามเนี่ยตกต่ำไปเลย จะเห็นได้ว่า แอล พี Bank Cup เราไปแข่งกับเวียดนามเนี่ยแทบจะไม่มีผู้ชมเข้ามาให้การให้กำลังใจทีมชาติเขาเลยนะ เพราะว่าเขารู้สึกผิดหวังนะเพราะว่าปกติแล้วในระดับเกรดฟุตบอลเนี่ย ranking ฟีฟ่าโลก เกรดฟุตบอลในความรู้สึกของแฟนบอลเวียดนามเนี่ยอินโดนีเซียนี่คือทีมที่ไม่ได้อยู่เหนือพวกเขา แต่ปรากฏว่าด้วยเหตุการณ์ที่อินโดนีเซียทำการโอนตัวอย่างบ้าคลั่งนะ ในช่วงฟุตบอลโลกอ่ะที่ฟีฟ่าเปิดนะครับให้โอนตัวลูกเสี้ยวได้ คือบรรพบุรุษชั้นที่สามก็คือปู่ย่าตายายนั่นแหละ ไม่จำเป็นต้องเป็นพ่อแม่แล้วชั้นที่สองไม่ต้องเราชั้นที่สามมาเลยได้ ทำให้นะครับทางสมาคมฟุตบอลแห่งอินโดนีเซียนี่โอนตัวอย่างมหาศาล ทำให้ฟอร์มของอินโดนีเซียเปลี่ยนไปครับหลังจากที่ตกรอบไปใช่ครับเมื่อต้นปี ฟอร์มเปลี่ยนไปเพราะว่าได้นักเตะนะฝีเท้าจัด มาจากทางอินโดนีเซีย มาจากทางเนเธอร์แลนด์นะครับมาประจำทีมอินโดนีเซียเนี่ย ซึ่งเขาทำเป็นระบบครับมีการ scout ดูตัวและมีการติดต่อประสานงานมา เพื่อจะให้นักเตะเหล่านั้นมาเข้าพิธีสาบานตนนะ เป็นพลเมืองอินโดนีเซียและทำการแข่งขัน มันโชคร้ายเรื่องไงก็ไม่รู้ครับฟิลิปปินส์กับเวียดนามเนี่ยไปอยู่ร่วมสายกับฟุตบอลรอบฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกับอินโดนีเซียครับ ซึ่งมันเป็นสายที่แปลกมาก เพราะปกติแล้วเนี่ยทีมในย่านอาเซียนอย่างเราเนี่ยฮะจะอยู่กับสิงคโปร์นะ แล้วก็อยู่กับ เกาหลีนะครับแล้วก็อยู่กับจีน แต่ในสายของอินโดนีเซียเวียดนามเนี่ยกลับมีฟิลิปปินส์ห้อยมาอีก เขาจะเอาสองทีม ขอให้ทีมใดทีมหนึ่งอ่ะในย่านอาเซียนเนี่ยเหนือเหนือกว่าทีมในย่านอาเซียนด้วยกันในในสามทีมเข้ารอบแล้วครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอินโดนีเซียก็โอนตัวตะบี้ตะบันเข้ามานะครับโอนลูกเสี้ยวเข้ามาก็ เข้ามาก็จัดการเวียดนามสิครับ เรียบร้อยครับนัดเหย้านัดเยือนเวียดนาม โง่หัวไม่ขึ้นครับ มันมันเป็นความรู้สึกอัปยศอดสูนะของแฟนบอลเวียดนามเพราะว่าที่ผ่านมาก่อนโควิดเนี่ยเขากำลังรุ่งเรือง แล้วมาเจอแบบนี้นะแพ้ใครไม่แพ้ครับก็อย่างว่าครับ เอ เอฟ เอฟ เนี่ย อินโดนีเซียไม่เคยเป็นแชมป์ครับ เป็นพระรองมาหกสมัยแชมป์ครั้งเดียวก็ไม่เคยเป็นนะ และทีมที่เคยพ่ายแพ้ให้กับทีมเวียดนามมาครั้งแล้วครั้งเล่า ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันธรรมดาหรือ เอ เอฟ เอฟ หรือนัดชิง เอ เอฟ เอฟ ก็แพ้เวียดนามเนี่ย ไม่เคยที่จะสามารถอยู่เหนือเวียดนามได้เลยกลับมาตบเวียดนามไปถึงบ้านถึงรังครับ พอไปเยือนเขาก็โดนอีก ซ้ำไปซ้ำมาอยู่สามแมตช์ครับ เนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันฝังแค้นฝังหุ่นอยู่กับทีมชาติเวียดนามนะ และเขาจะใช้วิธีการทุกอย่างที่จะเอาชนะอินโดนีเซีย นะครับเพื่อจะเรียกศรัทธาแฟนบอลกลับคืน และช่วงนี้ทีมชาติอินโดนีเซียเนี่ย เขาจะต้องถนอมรักษาพลังใจหรือว่า passion กองเชียร์เขาไว้อย่างสูง เพราะว่าแมตช์ที่เขาชนะซาอุดิอาระเบียเนี่ย ทางทีมชาติอินโดนีเซียเนี่ยใช้ทุกอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการขู่จะลาออกของ ท่านนายกสมาคมคือเอริกโทเฮียว่าถ้าถ้าเกิดแพ้นะโครงการโอนลูกเสี้ยวของผมเนี่ยถ้าเกิดมันล้มเหลวแนวทางนี้ล้มเหลวผมก็จะลาออก ลาออกจากนายกเลย และถ้าเกิดพวกคุณไปแพ้เนี่ยทีมชาติซาอุดิอาระเบียนะในบ้าน เราก็จะไล่อันนี้ออกไล่โค้ช ชินแตยังออก โค้ชก็จะโดนไล่ออกนายกก็จะลาออกและที่สำคัญกว่านั้นคือ การเชียร์อย่าง อย่างทุ่มเทอย่างสนามแตกอย่างบ้าคลั่งของแฟนบอลชาวอินโดนีเซียนะครับในการต้อนรับการมาเยือนของซาอุดิอาระเบีย ภาพนี้ผมผมหลอนแทนบาเลนนะที่จะมาเยือนนะ ครั้งต่อไปบาเลนต้องมาเยือนนะเพราะว่าแมตช์แรกเจอกับ ออสเตรเลียนะ ไปไปเล่นนอกบ้านไปเล่นที่บ้านออสเตรเลียนะเดือนมีนาคมนะหลังจากนั้นน่ะ ถัดไปอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็จะเจอกับบาเรนบาเรนต้องบินมาเยือนอินโดนีเซียที่บ้าน นะครับไอไอบรรยากาศเคมูไกเนี่ยบรรยากาศที่กดดันคู่แข่งนี่แหละ ที่ ทีมชาติอินโดนีเซียต้องการ เพราะฉะนั้นแล้วกำลังใจนะถ้าเกิดมามาแป๊กหรือมาเกิดรอยด่างที่ เอ เอฟ เอฟ เนี่ย ด้วยการแพ้เวียดนามหรือตกรอบหรือไม่ประสบความสำเร็จไปชิงที่สามอะไรก็ตามแต่เนี่ย มันจะเป็นความไม่สง่างามของอินโดนีเซียแน่นอน ถึงจะบอกว่าทำใจได้นะโฟกัสบอลโลกแต่แน่นอนครับ กระแสบูลลี่จากแฟนบอลเวียดนามจะหนักหน่วงสาหัสมากนะครับจนการูด้าทนไม่ไหวแล้วล่ะ เขาทนไม่ไหวหรอกครับ อย่างอินโดนีเซียเนี่ยเขาคือนักนักเลงจริงครับลูกผู้ชายฆ่าได้แต่หยามไม่ได้ รอดูเถอะครับว่า เขามีอภินิหารแน่นอนครับ ความเก่งกาจของสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียสามารถเอาใครก็ได้มาเล่นในทีมเขา นะครับ เขาจะทำให้ดู รับรองครับ เอ เอฟ เอฟ ปลายปลายปลายปีถึงต้นปีรอบรองรอบชิงนี่สนุกแน่ครับ เพราะว่าอินโดนีเซียจะไม่ยอมเสียเกียรติของเขาเด็ดขาด เข้ามาดีแล้วเขาจะต้องรักษาเกียรติเขา การรักษาเกียรติเขากับการ ชำระบัญชีของเวียดนามนี่แหละครับ มันจะเป็นสิ่งที่ดุเดือดมาก และยังมีหนำซ้ำครับ กัมพูชาโอนตัวเข้ามาตั้งหกตัวเนี่ย <laughs> ผมอึ้งเลยฮะ ไม่รู้ญี่ปุ่นนะครับ โอ้โหครับไม่รู้แอฟริกา แล้วมาเลก็น้อยหน้าซะเมื่อไหร่เลยครับ โอนตัวบราซิล โอนตัวอาร์เจนตินามาอีก เอาละครับ งานนี้บันเทิงเลยครับ เอ เอฟ เอฟ ปีนี้เนี่ย รอดูแต่ครับท่านผู้ฟังที่เคารพสนุกแน่ ทีมชาติไทยของเราก็ไม่ คือเรามาอย่างนี้ของเราอ่ะ ไม่ขึ้นไม่ลงครับ ครั้งนี้เรามีทีมมาตรฐาน ฝีเท้าจะใกล้เคียงกับที่เราเล่นฟุตบอลโลกกับอรอบคัดเลือกแล้วก็เล่นเอเชียนคัพครับ ไม่ต้องห่วงครับ ผมคิดว่าฟอร์มทีมชาติไทยเราดีแน่ และมีโอกาสจะคว้าแชมป์ เอ เอฟ เอฟ ปีนี้ได้อย่างแน่นอนครับ
กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกระตองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลไกลกว่าก้าวไปข้างหน้าไม่ว่าจะอย่างไรครอบครัวฟุตบอลไทย ร่วมใจ ช่วยเชียร์ กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกระกองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลไกลกว่าก้าวไปข้างหน้ามาไม่ว่าจะอย่างไร ครอบครัวฟุตบอลไทยร่วมใจ ช่วยเชียร์ รวยเชียร์